แจ้งข่าวดีถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลและก็จังหวัดใกล้เคียงเด้อค่ะ ในปีนี้ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สิมีการเปิดตลาดอริยะขายสินค้าราคาต่ำกว่าทุน เป็นเทื่อที่43แล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ที่ชุมชนราชธานีอโศก ตำบลบุ่งไหม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลของเฮานี่ล่ะค่ะ ระหว่างวันเสาร์ที่30 วันอาทิตย์ที่31 และก็วันจันทร์ที่1มกราคม67นี้เนาะค่ะเนาะ เตรียมพบกับสินค้าข้าวของเครื่องใช้ในครัวเรือนมากมายหลายอย่าง ที่มีการคัดสรรคุณภาพมาอย่างดี มาขายในราคาต่ำกว่าทุนค่ะ คือจั่งกระติบข้าวเหนียว หวดนึ่งข้าวเหนียว ครก สาก เตาที่นอนปิกนิก ต้นไม้พืชผักสวนครัว และก็อื่นๆอีกมากมายเต็มตลาดเลยเด้อค่ะ ส่วนทุกท่านมาทานอาหารมังสวิรัติจานละบาทเดียว มีหม่องเดียวในโลกเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ คือจั่งก๋วยเตี๋ยว ผัดหมี่โคราช แล้วก็อื่นๆอีกหลายอย่างหลายแนวเฮ็ดออกมาร้อนๆโดยผักผลไม้ไร้สารพิษทั้งนั้นเลยเด้อค่ะ กินอิ่มแล้วก็ซื้อไปฝากผู้อยู่บ้านอยู่เรือนก็ได้ห่อละบาทเดียวเนาะค่ะเนาะ ในส่วนของเด็กๆน้องๆหนูๆนั่นก็มีสวนน้ำแสนสนุกให้เล่นแบบฟรีๆเบิดมื้อเบิดเว็นก็ได้นะคะเนาะ ทางน้ำตกหน้าองค์พระ น้ำตกแสงอีเกิ้ง น้ำโตน รวมถึงสร้างไรเดอร์ เด็กเล็กเด็กน้อยก็อย่าลืมเตรียมเสื้อผ้ามาเปลี่ยนกันหนาวเด้อลูกเด้อ พ่อแม่ผู้ปกครองก็ให้แบ่งกันมาเฝ้ามาเบิ่งแยงลูกหลานแหน่เด้อค่ะ คันแม่นท่านย่างเข้ามาในงานเนาะค่ะ ฝั่งซ้ายมือก็ได้เห็นวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง เบิ่งแปลงกะหล่ำปีไร้สารพิษที่กำลังงามๆนี่เด้อค่ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีแม้แต่เม็ดเดียวเด้อค่ะ เพิ่นใส่ปุ๋ยอินทรีย์ตางอกงาม งานนี้ก็สิขายปุ๋ยอินทรีย์ราคาต่ำกว่าทุนอีกเด้อค่ะ ปุ๋ยขนาด50กิโลกรัมจากปกติราคา220บาท งานนี้ก็สิขายเพียงแค่160บาท ปุ๋ยขนาด25กิโลกรัมจากปกติราคา110บาท งานนี้ก็สิขายราคากระสอบละ80บาท คันแม่นปุ๋ยผงบ่ค่ะเหมาะสำหรับท่านที่ปลูกผัก เอาไปใส่ละผักสิงามไวขนาดเด้อค่ะ ปุ๋ยผงนี่ ขนาด25กิโลกรัมจากปกติ85บาท งานนี้ลดเหลือ65บาทค่ะ มาซื้อปุ๋ยตางอกงามไปใส่ข้าวใส่ผักใส่ผลไม้ใส่ยางพาราใส่มันสำปะหลัง ใส่หยังก็ได้ค่ะ พืชผักของท่านก็สิงอกงามสมดังใจปรารถนาเลยเด้อค่ะ งานตลาดอริยะก็เป็นงานที่เกิดจากจิตใจที่เสียสละของพี่น้องชาวอโศกจากทั่วประเทศพ่อค้าแม่ค้าที่ท่านเห็นอยู่เบิดตลาดนี่ค่ะเป็นจิตอาสาทั้งเบิดเลยเด้อค่ะเฮ็ดงานฟรีบ่มีค่าจ้างสินค้าทุกอย่างที่ท่านกำลังเลือกซื้ออยู่นี่ก็บ่บวกค่าขนส่งบ่บวกค่าแรงเลยขายขาดทุนต่ำกว่าทุนที่ไปซื้อมาโดยเฮาก็หวังว่าแรงแห่งความเสียสละของเฮานี่ล่ะค่ะสิช่วยให้แผ่นดินไทยสว่างไสวได้ไมตรีจิตด้วยการให้การเสียสละและก็แบ่งปัน อย่าลืมเด้อค่ะวันเสาร์ที่30ธันวาคมนี้ฮอดวันที่1มกราคม67ที่ชุมชนราชธานีอโศกจังหวัดอุบลเสิร์ชใน GPS เลยเด้อค่ะว่าหมู่บ้านราชธานีอโศกนำทางมาฮอดหม้องฮอดบ่อนเลยค่ะ งานที่ผ่านมาหลายคนบอกว่าตื่นนอนตั้งแต่ตี 3ย้อนว่าตื่นเต้นคักสิได้มางานตลาดอริยะ แล้วจั่งพบพ้อกันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเจริญธรรมสำนึกดีปีใหม่ค่ะ